สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ เรียกว่าขับถ่ายไม่เป็นเวลาท้องผูกนะคะ วันนี้แก๊ปจะมีวิธีธรรมชาติมาแชร์ให้ฟังนะคะ ซึ่งวิธีนี้ตัวแก๊ปอะลองเองกับตัวแล้วนะคะ รู้สึกว่าได้ผลมากๆ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งอาหารเสริมอะไรเลยนะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันทีนั่นเองนะคะ
ซึ่งตัวแก๊ปจะดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันทีประมาณ สามร้อย มิลถึง ห้าร้อย มิลนะคะ เรียกว่าทำเป็นประจำทุกวันเลยแบบนี้นะคะ วิธีก็ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วลองสังเกตได้เลยว่าการขับถ่ายของเราจะดีขึ้นนะคะ กลายเป็นคนที่ขับถ่ายทุกเช้าตรงเวลานะคะ แล้วก็เป็นกิจวัตรประจำวันไปเลย สาเหตุที่การดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนเป็นอะไรที่ดีกับร่างกายมากๆเลยนะคะ ก็เพราะว่าเวลาที่เรานอนหลับไปเนี่ยร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะขาดน้ำนั่นเองค่ะ แล้วเลือดอ่ะมันก็จะหนืดนะคะ การที่เราตื่นนอนมาแล้วดื่มน้ำทันทีเนี่ยส่วนตัวแก๊ปมองว่าค่อนข้างจะช่วยเรื่องการขับถ่ายได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่นะคะ จะแนะนำว่าคนเราวันหนึ่งควรดื่มน้ำไม่ต่ำกว่า แปด แก้วนะคะ แล้วการดื่มน้ำมากๆก็ทำให้ผิวพรรณดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่แต่แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และถ้าพูดถึงปริมาณการดื่มน้ำที่เพียงพอต่อวันแล้วนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งเลยที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือคุณภาพของน้ำนั่นเองนะคะ วันนี้แก๊ปจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ เครื่องกรองน้ำ Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เขาเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะคะทุกคน ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องมีการติดตั้งอะไรหรือต่อสายน้ำอะไรให้วุ่นวายเลย สามารถตั้งได้ทุกที่ที่ต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะ หรือว่าในออฟฟิศต่างๆนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ง้อน้ำต่อเลยอย่างตัวเก็บเองก็ติดตั้งน้องอยู่หน้าห้องนอนเลยนะคะ เรียกว่าตื่นนอนมาปุ๊บก็สามารถกดน้ำดื่มได้ทันทีเลยตอนเช้า เพื่อระบบการขับถ่ายที่ดีและความสดชื่นในตอนเช้า ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ดีไซน์สวยงามแล้วก็ทันสมัยมากๆ สามารถเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ทุกมุมบ้านของเราได้เลย แล้วเครื่องตัวนี้นะคะเขามีระบบ ยู วี แอล อี ดี คอยฆ่าเชื้อทุกๆหนึ่งชั่วโมงด้วยนะคะ เรียกว่าน้ำที่ออกมาจากเครื่องตัวนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยเรื่องความสะอาดซึ่งเธอฉันจะบอกว่าตัวไส้กรองของเขานะคะ สามารถกรองได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลย และสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกรองสารพิษและคลอรีนได้ด้วยนะคะ ซึ่งหนึ่งไส้กรองสามารถกรองได้ถึง สองพัน ลิตรเลย เรียกว่าถ้าอยู่กันไม่เยอะใช้ได้ยาวๆไปเลยค่ะ ประมาณ หนึ่ง ปี และอีกความเลิศหนึ่งเลยนะคะ ที่แก๊ปชอบเจ้าเครื่องตัวนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือ เขาสามารถมีระบบทำน้ำร้อนได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง สี่ องศาเลยนะคะ แล้วก็ปรับปริมาณน้ำได้ด้วย อันนี้สำคัญมากๆ เพราะแกเป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่ตอนเช้าเวลาไปทำงานในกรุงเทพรถมันติดมากเธอ แล้วบางทีบางวันเราก็ตื่นมาแล้วรีบๆเร่งๆ มีประชุมช่วงเช้าถูกไหมคะ บางทีแกก็จะลืมเสียบเจ้าตัวปลั๊กกาต้มน้ำร้อนไว้อะแล้วเราต้องดื่มกาแฟกว่าจะลงมา เราก็อดดื่มกาแฟละ เพราะวันนั้นเราลืมเสียบ แต่หมดปัญหาไปเลยกับเครื่องตัวนี้ เพราะว่าระบบทำความร้อนของเขาเนี่ยแค่ สาม วินาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกอุณหภูมิน้ำได้ด้วย พร้อมปริมาณน้ำเขามีมาให้หมดเลยค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ ก็ปรับได้ทั้งหมด สี่ อุณหภูมิเลยนะคะ มี สี่ แบบที่หลากหลาย อุณหภูมิแรกเป็นอุณหภูมิห้องนะคะสำหรับการดื่มน้ำทั่วไปในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิที่ สอง ก็คืออุณหภูมิ สี่สิบห้า องศานะคะ หรือเป็นน้ำอุ่นนั่นเอง และอุณหภูมิที่ สาม ก็คือ แปดสิบห้า องศาสำหรับคอดื่มชาทั้งหลาย แก๊ปก็จะเลือกกดเป็น แปดสิบห้า องศานะคะ และสำหรับใครเป็นคอกาแฟก็จะกดที่ เก้าสิบห้า องศาก็ได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราเลือกองศาได้ตามความต้องการของเราเลย และเวลาในการทำความร้อนของเขาเร็วมากๆ แค่ สาม วินาทีเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าตอนเช้าอะถ้ากำลังแบบเร่งรีบเร่งรีบเนี่ย เอาแก้วกาแฟลองปุ๊บสามารถกดกาแฟแล้วดื่มได้ทันทีตอนเช้าเลย ซึ่งเธอไม่เพียงแต่ว่าเราจะเลือกอุณหภูมิน้ำได้เท่านั้น แต่เราจะเลือกปริมาณของน้ำที่กดออกมาต่อครั้งก็ได้เช่นกัน เพราะบางทีเราชงชาชงกาแฟ เราก็ต้องการปริมาณน้ำที่ต่างกันออกไป ตัวนี้เขาสามารถ control ได้ด้วยนะคะ ซึ่งการ control ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ปริมาตรนะคะ ปริมาตรแรกก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ปริมาตรที่ สอง ก็คือ สองร้อยสิบ มิลลิลิตร ปริมาตรที่ สาม ก็คือ สามร้อย มิลลิลิตร และปริมาตรที่ สี่ ก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง เรียกว่าโอ้โห ถ้าเราจะมากดน้ำชงกาแฟอะไรเงี้ย กดเลือกอุณหภูมิทางด้านซ้าย แล้วก็กดเลือกปริมาณน้ำที่ด้านขวา แค่นี้ก็พร้อมดื่มเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเขามีตัว safety ให้ด้วยนะคะ ตัว safety lock นะคะ เพื่อป้องกันเด็กมากดนั่นเองค่ะ แล้วอีกความเลิศหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยบำรุงรักษาง่ายมากๆ เราสามารถเปลี่ยนไส้กรองได้เองที่บ้านเลยนะคะ โดยไม่ต้องไปง้อช่างที่ไหนเลยนะคะ เพียงเราเปิดเจ้าฝาเครื่องตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเราจะเห็นไส้กรองใช่ไหมคะตัวนี้ เราก็บิดนะคะ บิดไปทางซ้ายก็คือเป็นการหมุนถอดเจ้าตัวกรองออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวกรองอันนี้เราสามารถบิดถอดออกมาเองได้ในบ้านเลยนะคะ ซึ่งแท่งกล่องเขาเนี่ยกรองได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งการเปลี่ยนไส้กรองใหม่ก็ทำเองได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงเอาตัวหลอดไส้กรองตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในที่เดิมนะคะ แล้วก็บิดไปทางขวา เท่านี้นะคะ ตัวไส้กรองก็จะถูกติดตั้งกลับเข้าไปในเครื่องแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าไม่ต้องง้อช่างเลย สามารถเปลี่ยนได้เองเลยที่บ้าน แถมแบรนด์เขายังให้ความเชื่อมั่นเราอีกนะคะ ว่าตัวไส้กรองของเขาเนี่ยจะมีจำหน่ายไปอีกยาวๆเลยนะคะ กว่า สิบ ปี หรือถ้าระหว่างที่คุณซื้อมาแล้ว ระหว่างทาง สิบ ปีนั้น เกิดไส้กรองตัวนี้เขาเลิกผลิตไปนะคะ เราสามารถไปแลกซื้อเครื่องใหม่ได้เลย ในราคาไส้กรองนั่นเองค่ะ เรียกว่าโอ้โห ถ้าเรื่องนี้เนี่ย มั่นใจไปได้เลยว่าเราจะสามารถใช้ได้ยาวๆไปเลย ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ มีขนาดความจุนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แล้วก็สามารถมีถังเก็บน้ำได้อีก สี่ ลิตรนั่นเอง เป็นทั้งหมด ห้าจุดห้า ลิตร ซึ่งความสะดวกสบายของเครื่องตัวนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปต่อสายต่อท่ออะไรเลย หรือตั้งเครื่องกรองน้ำในตำแหน่งที่ใกล้ท่อนะคะ เราสามารถเอาเครื่องตัวนี้ตั้งตรงไหนก็ได้ เพราะว่าเราสามารถถอดเองจากฝาเครื่องนะคะ เพียงเปิดฝาด้านหลังนะคะ แล้วก็ดึงหูหิ้วขึ้นมานะคะ ยกตัวถังออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเทน้ำทิ้ง หรือเติมน้ำใหม่กลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในถังได้เลย ซึ่งทาง Philips เขาแนะนำว่าน้ำที่เราจะเอาเข้ามากรองนะคะ ควรจะเป็นน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่ในบ้านนะคะ แล้วเอาผ่านเครื่องกรองเพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้นของตัวไส้กรองนั่นเองค่ะ เอ๊ะคุณพี่ขาแล้วเกิดไส้กรองเราหมดอายุแล้ว เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราจะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้ว หมดปัญหาตรงนั้นไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องนี้เขามีเซ็นเซอร์และไฟบอกสถานะด้วยนะคะ ถ้าเราไปสังเกตที่หน้าเครื่องเนี่ยเขาจะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยตัวไส้กรองเขายังใช้ได้อีกหนึ่งปีเต็มเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดตัวสัญลักษณ์ไฟเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ นั่นก็คือไส้กรองอันนั้นยังใช้ได้อีก สามสิบ วันนะคะ และถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็คุณจะต้องเปลี่ยนไส้กรองภายใน เจ็ด วันนั่นเองค่ะ เรียกว่าเขามีเซ็นเซอร์บอกเราล่วงหน้าก่อนที่ไส้กรองจะหมดอายุ ดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพน้ำแล้วนะคะ มั่นใจว่าทุกครั้งที่กดเครื่องกรองน้ำตัวนี้ออกมา น้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยสะอาดแน่นอน กลับมาที่ความเห็นส่วนตัวของแกบ้างนะคะ หลังจากได้ลองใช้เจ้าเครื่องกรองน้ำ Philips Water ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวมองว่าเหมาะกับใครนะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะ เป็นกลุ่มที่อยู่บนคอนโดนะคะ แล้วก็พื้นที่ห้องมีจำกัดนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สองเลยนะคะ คือกลุ่มคนที่ต้องการใช้น้ำดื่มในสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าในสถานที่นั้นๆนะเราติดข้อจำกัดเรื่องท่อน้ำดีนะคะ ทุกคน อันเนี้ยเหมาะมากๆเลย ส่วนตัวทำไมถึงมีความคิดเห็นอย่างนั้นนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้ของ Philips อ่ะเขามีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ใหญ่แล้วก็เล็กกระทัดรัดพอสมควรนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือมีปลั๊กอันเดียวสามารถเสียบใช้ได้เลยนะคะ แทงน้ำด้านหลังก็แค่เติมน้ำประปาลงไปเราก็สามารถใช้น้ำดื่มได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ คือน้องสะดวกไปตั้งในทุกๆที่ที่เราต้องการจะใช้น้ำได้เลย อย่างตัวเก็บเองอะตั้งไว้หน้าห้องนอนเลย เรียกว่าตื่นมาตอนเช้านะคะ เปิดประตูห้องนอนมาปุ๊บกดน้ำดื่มได้เลยนะคะ ดื่มเข้าไปตอนเช้าได้เลยเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ และอีกหลายๆคนนะคะที่แบบว่าบางทีอยากได้เครื่องกรองน้ำสักเครื่อง ตั้งใกล้ๆโต๊ะทำงานนะคะ บางทีทำงานมึนๆอยากดื่มกาแฟหันมาปุ๊บกดกาแฟดื่มน้ำร้อนได้เลย เครื่องตัวนี้เหมาะมากๆเพราะว่าเขาทำความร้อนแค่ สาม วินาทีเท่านั้นเอง แล้วเราก็เลือกอุณหภูมิได้ แปดสิบห้า องศา เก้าสิบห้า องศา คอชาคอกาแฟเนี่ยหมดปัญหาเรื่องนี้เลยค่ะ เรียกว่ากดปุ๊บน้ำร้อนพร้อมใช้ทันทีเลยและที่สำคัญขนาดกระทัดรัดดีไซน์สวยงามไปตั้งตรงไหนของมุมห้องตรงไหน ก็ทำให้สวยงามนะคะ ไม่ได้ดูเกะกะสายตาเลย และอีกความเลิศหนึ่งที่แกชอบก็คือ น้องมีเซ็นเซอร์มาให้ละเอียดพอสมควรนะคะ อย่างบางทีเราใช้ใช้น้ำไปอย่างเงี้ย แล้วน้ำมันหมดอะเธอ น้องก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เครื่องไม่พร้อมนะคะ ที่จะใช้น้ำคุณจะต้องไปเติมน้ำก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความละเอียดที่เออส่วนตัวฉันใช้แล้วอ่ะค่อนข้างรู้สึกประทับใจ และที่สำคัญที่สุดเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะคะ เขามีปุ่ม safety lock มาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแบบน้องๆมาเล่นแล้วโดนน้ำร้อนลวก อันนี้เป็นอะไรที่แกปชอบมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าเครื่องกรองน้ำ PhilipsWater นะคะ ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ แก๊ปก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปกดดูได้นะคะ แล้วเธอฉันจะบอกว่าเครื่องตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง และเขาก็ยังมีจัดโปรเป็นพักๆด้วยนะคะ ลองไปกดดูที่ลิงก์ของแก๊ปได้นะคะ เผื่อบางช่วงเนี่ยเราได้ราคาพิเศษเข้าไปอีก และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ